โอเค มาดูอีกคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งนะครับ ก็คือ โฟร์อาร์ม นะครับเนาะก็มีแฟนคลับคอมเมนต์มาว่า ดูอดีตทำไมดูปัจจุบันสิ <laughs> นะครับ ก็คู่ของโฟร์อาร์มตอนนี้เขากำลังมีข่าวว่าจิ้นกันเนาะแบบแชทส่งดอกมงดอกไม้อะไรให้กันอะไรเงี้ย ก็มาดูนะครับเขาของโฟเนี่ยดู energy เขาเป็นยังไงโฟเกิดวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบหนึ่งเก้าแปดหกนะครับโฟเป็นคน energy เลขห้าธาตุดินนะครับ ก็อย่างที่รู้กันคือโฟอ่ะขาดเลขสาม นะครับเนาะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ vision ของโฟคือโฟเป็นคนที่ชอบที่จะถูกการถูกให้เกียรติ นะครับเนาะก็คือถ้าแบบเหมือนมีใครมาว่าใครมาดูถูกเขาเขาก็จะไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยนะครับเนาะเหมือนว่าถ้าเขาจะคบกับใครคนนั้นต้องให้เกียรติเขาค่อนข้างมากๆเลย นะครับเนาะทีนี้มาดูของอาร์มกันอ่ะอาร์มมาปลดล็อกโฟไหมถึงว่าถ้าจะคบกันอะไรเงี้ยนะครับเนาะ อ่ะ ของอาร์มเนี่ยเกิดวันที่สามสิบเดือนสิบหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับเนาะถอดลงมาเป็น energy เลขหกธาตุทองอ่ะจุดที่หนึ่งน่าสนใจนะครับก็คือโฟเป็นคนเลขห้าธาตุดินแล้วก็อาร์มเป็นคนเลขหกธาตุทองซึ่งดินก่อเกิดทอง อ่า ทีเนี้ยตรงเนี้ยอันนี้จุดที่หนึ่งนะที่มันเป็นจุดที่ดีนะครับก็คือพลังงาน
ว้าว
energy เสริมกันนะครับโดยที่โฟไปเสริมอาร์มนะครับเนาะทีนี้มาดูจุดที่สองจุดที่สองคือ ปลดล็อกโฟไหมโฟขาดเลขสามใช่ไหมเมื่อกี้นะครับเนาะ อาร์มเกิดวันที่สามสิบมีเลขสามแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับปลดล็อกโฟ อ่าเพราะฉะนั้นแสดงว่าคนนี้เข้ามาแล้ว energy ส่งกันยังไงอ่ะก็ส่งให้ ให้โฟได้รับเลขสามเข้ามาอ่ะเลขสามจะเป็นเลขของความขยันความ active ความสนุกสนานเฮฮาอะไรเงี้ยก็แสดงว่าพอคนเนี้ย เข้ามาเจอทำให้เขาเรียกว่าเหมือนโฟอ่ะมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับเนาะอ่ะก็ถือว่าเฮ้ยจุดที่สองนะจุดแรกคือปลดล็อกด้วยพลังงานธาตุจุดที่สองคือปลดล็อกเลขปลดล็อกนะครับก็ถือว่าคู่นี้ก็น่าติดตามมากๆเลยนะครับน่าสนใจเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับแล้วก็ พอเขามาเจอกันเนี่ยมันเป็นพลังงานที่ ทำให้ เหมือนเขาไม่ต้องคิดมากอ่ะเขาอยากทำอะไรเขาทำไปเลยแล้วเขาทำด้วยกันเขาก็จะทำ เร็วมากแล้วก็เป็นสิ่งที่ที่ที่ดีนะครับเนาะ อันนี้ผมบอกผมบอกเลยว่าคู่นี้คู่นี้ดีคู่นี้ดีแล้วก็ถ้าเขายัง ทำกิจกรรมร่วมกันหรือคบกันไปหรือทำอะไรด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับภายภาคหน้าจะประสบความสำเร็จ ได้อย่างแน่นอนนะครับดีขึ้นเรื่อยๆด้วยแต่อาจจะดูไม่หวือหวานะฮะแต่ว่าจะพัฒนา ศักยภาพไปเรื่อยๆตาม step นะครับโอกาสถึงขั้นประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงได้เลยผมบอกเลยนะคู่นี้นะถ้าทำอะไรด้วยกันต่อไปเรื่อยๆซึ่งถือว่าเป็นเลขที่ดีมากๆเลยนะครับก็เป็นคู่อีกคู่หนึ่งที่น่าติดตามและน่าสนใจมากๆอ่ะลองติดตามดูกันต่อไปว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ